ออปชั่นให้คุณครบเลย แขวนบนอยากแขวนเยอะๆมา อยากแขวนยาวมา อยากพับผ้ามา อยากเก็บของมา ตู้ใบนี้ใบเดียวได้ทุกอย่าง มีแบบกว้างๆไหมคะ โอเค โอเค แบบกว้างๆมี นี่ ลูกค้าต้องการตู้ใหญ่ โอ้ยยังมีใบนี้ อันนี้มาล่าสุดเลย ลืมให้ดู ตัวนี้สวยมาก สวยมาก เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะคะชุดนี้ ตัวนี้เป็นตู้ขนาดสามบานแต่ใหญ่กว่า ตัวนี้คือขนาดหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซน ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ จะเป็นสองบานหรือสามบานเปิดเนี่ย มันคือหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ตู้รุ่นนี้เป็นตู้ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซน สินค้าเพิ่งมาล่าสุดเลยนะคะอ่ะให้ดูให้ดูสี สีสวยมาก ตัดสีสวยมากนะคะ แล้วตัวนี้ความสูงคือสองเมตร สังเกตนะคะ ตัวนี้ตู้จะสูงพิเศษกว่าตู้ทั่วไป คือความสูงคือสองเมตร เวลาเราวางตู้ในห้องนอนเนี่ย ถ้าห้องกว้างๆแล้วต้องการตู้ใหญ่เนี่ย ฝ้าบ้านเราส่วนใหญ่จะสองเมตรยี่สิบหรือสองเมตรสามสิบ ตัวนี้สูงเกือบชนฝ้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสวยมากนะคะ ตู้ใบนี้ตู้สูง พอตู้สูงเนี่ยออปชั่นก็จะเยอะ เห็นไหมว่าเรามีราวแขวน พอราวแขวนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแขวนได้ยาว ยาวไม่พอเสร็จด้านล่างยังมีที่พับผ้าอีก แล้วมีลิ้นชักสองตัว อ๋อลิ้นชักสามตัวนะคะ ตัวนี้มีลิ้นชักสามอัน ลิ้นชักมีรางเหล็กนะคะ ถ้าใครเคยดูไลฟ์ที่แล้วเนี่ย เรื่องตู้ลิ้นชักเนี่ย เราเน้นเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกตัวเราเนี่ยหนึ่งสวย ดีไซน์เก๋สามใช้งานได้จริง และสี่มันต้องแข็งแรงทนทานนะ เพราะปิยะผลเฟอร์นิเจอร์พูดพูดไม่ชัดเลย เพราะปิยะผลเฟอร์นิเจอร์เราขายเฉพาะของดี แต่เราขายได้ถูกกว่าที่อื่น เพราะว่าเราขายเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปิยะผลเฟอร์นิเจอร์ขายของดี และถูกกว่าที่อื่นนะคะ ดูนะตู้ใบนี้ ตะกี้เราบอกว่าตู้เสื้อผ้าส่วนใหญ่มีลิ้นชักมีบานพับกี่ตัวสามตัว ว่าเจ๋งแล้วนะ ตัวนี้มีกี่ตัวคะ เห็นไหมห้าตัวนะคะ บานเปิดห้าตัว เรื่องพวกนี้บางทีลูกค้าไม่ทันสังเกตนะ ถามว่าบานพับมีผลอะไรไหมทำไมต้องมาย้ำเรื่องบานพับ เพราะอะไร เพราะตู้เสื้อผ้าเราเปิดทุกวันนะคะคุณ เปิดแล้วใส่เสื้อผ้าแล้วส่องกระจกแล้วไว้ไม่สวย เปลี่ยนเปิดตู้ใหม่เปลี่ยนชุด วันหนึ่งเนี่ยเราเปิดตู้เสื้อผ้าเยอะ ไอ้การเปิดปิดตู้เสื้อผ้าบ่อยๆนี่แหละ มันทำให้เกิดปัญหาบานพับหลุด บานพับหัก ตัวนี้เราเลยใส่บานพับมาห้าตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมแขวน พับผ้า และตัวนี้ด้านนี้นะคะ มีกระจกเงา แล้วยังมีราวบนราวบ้าราวล่างเห็นไหมคะว่า ตู้ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซน ออปชั่นให้คุณครบเลยแขวนบนอยากแขวนเยอะๆมา อยากแขวนยาวมา อยากพับผ้ามา อยากเก็บของมาตู้ใบนี้ใบเดียวได้ทุกอย่างลูกค้าบางท่านที่มาก่อนหน้านี้อาจจะไม่ทันเห็นตู้ใบนี้นะเพราะเพิ่งมาเมื่อวานเพิ่งประกอบเสร็จนะคะชุดนี้เยี่ยมจริงๆเลยนะคะ แล้ว เห็นไหมว่ามันมีสองสียังไม่จบนะอ่ะปิดตู้มือจับนะคะแล้วเส้นคาดอลูมิเนียมเพิ่มความโดดเด่นทันสมัยแล้วมีราคามากกว่าตู้ทั่วไป ตู้ใบนี้ราคาปกติ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเพราะว่าเป็นตู้ขนาดใหญ่มีออปชั่นครบตู้สูงนะคะ จัดรายการอยู่เพียง แคปเลยให้ทันนะแคปให้ทันนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะตู้ใบนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเราจัดรายการเฉพาะในช่วงไลฟ์สดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่อยากได้ตู้รุ่นนี้มีมาเพียงรุ่นละสิบใบเท่านั้นนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท